เปิดฉากด้วยเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีก่อนเครื่องบินของรุสลันถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธลูกทีมตายต่อหน้าเขา กลับมาที่ปัจจุบันรุสลันสะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันร้ายเขามองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยขวดเหล้า รุสลันขับรถออกไป โดยไม่มีจุดหมายชัดเจนสุดท้ายมาหยุดที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่นั่นรุสลันพบหลุมปริศนา และเห็นผลึกสีแดงวาววับอยู่ก้นหลุม เขาตัดสินใจหยิบผลึกสีแดงขึ้นมาจู่ๆก็มีเสียงปืนดังลั่น กระสุนพุ่งเข้ามาใส่รุสลัน แต่เขาใช้ผลึกกำบังได้อย่างงดงาม กระสุนกลายเป็นตะกั่วเหลวทันทีที่แตะผลึกทำให้รุสลันรอดชีวิต การไล่ล่ารุสลันเกิดขึ้นเขาใช้พลังของผลึกเผาไหม้ศัตรูจนราบคาบ เมื่อหนีกลับมาถึงห้องพักได้สำเร็จรุสลันเริ่มสืบค้นข้อมูลของผลึกนี้ เขาพบว่ายังมีผลึกอื่นๆ อีกหลายชิ้นที่ตกลงมาในช่วงเวลาเดียวกัน รุสลันทดลองพลังไฟของผลึก และเริ่มคิดแผนการบางอย่างในหัว กลับมาที่ฉากในห้องพักรุสลันนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม เขาได้ข้อมูลว่าผลึกนั้นมีพลังพิเศษที่สามารถควบคุมธาตุต่างๆ รุสลันเริ่มสงสัยว่าผลึกนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีก่อนหรือไม่ เขาตัดสินใจตามหาผลึกชิ้นอื่น ๆ เพื่อรวมรวมพลังและหาคำตอบ ระหว่างทางรุสลันพบกับศัตรูที่ต้องการครอบครองผลึกเช่นกัน เขาใช้พลังของผลึกต่อสู้กับศัตรูเหล่านั้นอย่างดุเดือด รุสลันสามารถเอาชนะศัตรู และได้ผลึกอีกชิ้นหนึ่งสำเร็จ เขารู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นจากผลึกที่สะสมได้ รุสลันเริ่มเห็นภาพในหัวของเขาที่เชื่อมโยงกับอดีต เขาตัดสินใจเดินทางไปยังสถานที่ที่เขาฝันเห็นเพื่อหาคำตอบ เมื่อเดินทางไปถึงรุสลันพบเบาะแสเกี่ยวกับผลึกและการวิจัยลับ เขาเข้าไปในห้องทดลองลับ และพบข้อมูลที่น่าตกใจ ข้อมูลนั้นเผยว่าผลึกมีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ รุสลันรู้ว่าต้องมีคนที่ต้องการใช้พลังนี้ในทางที่ผิด เขาตัดสินใจที่จะปกป้องผลึกและโลกจากการถูกทำลาย รุสลันเริ่มฝึกฝนพลังของผลึกให้แข็งแกร่งขึ้น เขาได้พบกับพันธมิตรที่เชื่อมั่นในตัวเขาและต้องการช่วยเหลือ กลุ่มของรุสลันเริ่มวางแผนเพื่อหยุดยั้งผู้ที่ต้องการใช้ผลึกในทางที่ผิด พวกเขาต้องต่อสู้กับศัตรูที่มีพลังมหาศาลและเก่งกาจ ระหว่างการต่อสู้รุสลันได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังของผลึกเพิ่มขึ้น เขาเพิ่มพลังในการควบคุมธาตุต่างๆ และสามารถป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น ในที่สุดรุสลันและกลุ่มพันธมิตรสามารถเอาชนะศัตรูได้สำเร็จ พวกเขารวบรวมผลึกทั้งหมด และเก็บรักษาไว้ที่ปลอดภัย รุสลันรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถปกป้องโลกได้ เขายังคงฝึกฝนพลังของผลึกต่อไปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งท้าทายต่อไป รุสลันและพันธมิตรได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ของผลึกและโลก พวกเขาสาบานที่จะปกป้องผลึกจากผู้ที่ต้องการใช้ในทางที่ผิด เรื่องราวของรุสลันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไป ทุกคนต่างเห็นคุณค่าของการปกป้องสิ่งที่มีค่า และเรื่องราวของนักบินผู้พลัดถิ่นยังคงดำเนินต่อไป รุสลันพร้อมที่จะเผชิญกับการผจญภัยใหม่ๆ ที่รออยู่ เขารู้ว่าการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังไม่จบ